สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะบนพื้นที่มีบ้านพักให้ถึง 2 หลังเลยค่ะทุกท่าน พร้อมที่ดินทั้งหมดกว้างๆเลยนะคะ 1 ไร่ 1 งาน 34 ตารางวาค่ะ บรรยากาศร่มรื่นหลายล้อมด้วย ไม้ดอก ไม้ประดับและต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ มากมายเลยทีเดียวค่ะ อยู่บนพื้นที่นะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอดอนเจดีย์ 10 กิโลเมตรนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะทุกท่านเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนหนองหลอดนะคะ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนทะเลบกด้วยค่ะ ราคาแปลงนี้ 3 ล้านบาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ พร้อมพักผ่อนได้เลยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความสงบ ต้องการอยู่แบบเป็นส่วนตัวนะคะ อยู่กับธรรมชาติ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหลังวัยเกษียณ หรือท่านที่ต้องการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าและไปดูพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจพร้อมทั้งตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วยนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ